กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับ ผม PO GARTOON นะครับ วันนี้เรามาเล่นโหมดนะครับ Prisoner Rescue นะครับทุกคนโดยใช้ปืน M4 แบบที่เขาแต่งให้แบบที่2อ่ะ ไม่รู้มัน ไป
Prisoner rescue.
ช่วยตัวประกัน เฮ้ย เสียงใครร้องวะ เฮ้ย หลอนแล้วกู เสียงใครร้องวะ ฮัลโหล วิ่งไป เจอแล้วหนึ่ง แตก แตกสอง แตกสาม แตกสี่ เฮ้ย เห็น โอ้ย เกือบแล้ว ไม่งั้นเก็บทั้งทีมมาแตกห้า โอ้ย
Prisoner secure. Extraction standing by.
ไม่งั้นแตกห้าเลยเนี่ย เก็บคนเดียวสี่เลยเมื่อกี้
Prisoner extracted. Move to secure the last one.
เอ้า เพื่อนไปไหนหมด อ๋อ นี่ยืนงง ยังไง มาละ ไป เปลี่ยนแม็ก โห ค่อนข้างช้ามากเลยปืนอะไรวะเนี่ย ไปชุบหน่อย ชุบเราหน่อย อันนี้ใช้อะไร M16 ไปชุบหน่อยดิ ชุบเป็นป่ะ เอาวิ่ง เอาขึ้นบันได น่าจะไม่เล่นไม่เป็น น่าจะเพิ่งหัดเล่น หรือว่ายังไง
Cold-blooded.
ลงไปชุบสิ ลงไปชุบ ตายแล้ว
Last minute.
เอาแล้วทำไมไม่ชุบ เพื่อนก่อนนะ
We've located a prisoner. Moving to extraction.
เอาวิ่ง วิ่ง เอา ไม่ชุบก็วิ่ง เอาวิ่งเร็ว จัมปิ้ง เฮ้ย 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 อีก50 เมตร 49 48 40 30 เร็ว ไม่ทันแล้ว ปืนพกไม่มีเหรอ ก็ได้ยืนให้มันยิงทำไม
That round's ours. Let's win another.
แล้วทำไมไม่จุบผม ไม่เป็นไร เขาอาจจะยังเล่นไม่เป็นนะครับ ทุกคน
Prisoner rescue.
ไป เอาใหม่ ไปที่เดิมนี่แหละ ฆ่าให้หมดเลย
Hunter 1, locate the prisoners and move them to the extraction point.
เอาปืน พกไปฆ่ามัน เล็งก่อน เฮ้ย ตกใจหมดเลย
Covering your six.
มีเลเซอร์ด้วย5 ต่อ 5ช่วยตัวประกันดีกว่าเว้ย ไป เร็ว
We've secured a prisoner.
ตอนนี้มีตัวประกัน
Move to extraction.
คุ้มกันให้ด้วย วิ่ง อุ้ย โอ้โห บอกให้ คุ้มกันให้ด้วย
We took the loss that round. Be ready for the next.
มึงยืนทำอะไรอ่ะ ไม่เห็นละ ความพินาศเมื่อกี้อ่ะ โอ้โห ลูกซอง หัว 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 หงายหลัง ไม่น่าเลยทุกคน
Switching sides.
โถ่ย
Prisoner rescue.
ไม่เอาละ ไม่ช่วยตรง อ้าว ต่อไปเราเป็น
Hunter 1, threats incoming. Keep the prisoner secure.
คนกันนะ ไม่ อ๋อ เราเป็นคนกัน
Planting mine! On your six.
เราก็ไปทางนี้แล้วกัน นี่
I'm taking enemy fire.
โอ๊ย มาทางไหนวะ ทางซ้าย มาทางซ้าย ป้างแม่งมั่วหมดอะ โอ้ย ยังได้หนึ่ง ขอเพิ่มยาหน่อย เพิ่มยา วิ่ง วิ่งเร็ว วิ่งเร็ว ชุบเพื่อน จึ๊ก
Hostile UAV in the area.
ชุบ เอ้า มันย่องมาทำอะไรวะ ไปช่วยตัวประกันดิ ช่วยดิ ช่วยดิ เดี๋ยวคุ้มกันให้ ดูรอบๆก่อน เอ้า เพื่อนเรานี่หว่า เอ้า ทำไมไม่ช่วยตัวประกัน อ๋อ เราช่วยไม่ได้ อ๋อ ลืมไปเราช่วยไม่ได้ เราต้องคุ้มกัน
Got your back.
What's your blood? ฉันเจอเลือดนี่เหรอ What's your blood? ฉันเห็นเลือดนี่เหรอ แปลมั่วนะทุกคน อ้าว ตาย
We won that round. Now do it again.
Round over อ่ะ ค่อยๆย่องไป มีเลเซอร์ด้วย ศัตรูน่าจะรู้นะ เอื้อ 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 เชื่อ ยิงขา แสบไปถึงหัว แสบไปถึงตัว
Prisoner rescue.
Prisoner Rescue
All hunters, enemy units approaching. Don't let them extract the prisoners.
เราเป็นห้ามให้มันลักตัวประกันนะครับ ไป เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะเมื่อกี้อะเฮ้ย อะไรอะดูใหม่ดิ ดูใหม่ดิ
With you, mate.
อ๋อ สไนด์ โดดมา โดดมาปุ๊บตายเลย
The enemy secured a prisoner. Hunt them down.
มาดู เพื่อนเรา มีใครชุบเราไหม คนนี้ไม่น่าจะเป็น โอ้โห รัว รัว ตาย ตาย เหลือตัวเดียวละ โอ้ย
We lost that round. Stand by for the next one.
โหมดนี้ คลิปนี้น่าจะแพ้นะครับทุกคน เพราะทีมดูท่าแล้ว ผมไม่น่าไหวอะ
Switching sides.
มาเอาใหม่เอาใหม่ ยังมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ทุกคน
Prisoner rescue.
ไป
Hunter 1, secure the prisoners.
วิ่ง
Clear to engage all threats on target.
ขโมยตัวประกันกัน
Ghost online.
เอาวิ่งผิดทาง
Enemy fighter here! Grenade, watch out!
เจอแฟดไว้เจอแฟด อยู่ไหนอะไอ้นี่เจอยิงแสดงว่าไอ้สไนเมื่อกี้
I'm reloading!
อ้าวตาย เจอระเบิดผมตายนะครับ เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนขอดูก่อน ไม่มีใครฉีด ฉีดเร็วเร็วเร็วมันมาแล้วฉีดฉีด
Changing mags!
Prisoner secure.
ทำไมไม่กลับไปยิงมันนะ
Switching max!
โอ้ยสวยแล้วเอาไงดีวะเนี่ย UAV
Requesting recon flyover.
มันไม่ตายด้วย มันมาข้างหลังแล้วมันมาข้างหลังแล้วมัวแต่ย่องอยู่นั่นแหละ เอาไงรออย่างเดียว รอฉีดยา เพิ่มยาแล้ว ลีน หลัง
You've secured a prisoner. Move to extraction.
วิ่งไปไหนหนุ่ม
Reloading!
หนีก่อนหนีก่อน
Mag!
มาต่อให้หมดเลยโอ๊ย เจอหลังอ่ะมันเป็นอย่าง นี้อ่ะ
Took the loss that round. Be ready for the next.
เจอหลอยหลังตลอดเลย อุตส่าห์เก็บหมดแล้ววะเมื่อกี้น่าจะเก็บหมดแล้วเกือบหมดแล้วเหลืออีกตัวเดียว มีอุตส่าห์วิ่งหนีวิ่งไม่ทัน เหมือนเราแบกอะตอนนี้เราแบกน่าจะแบกอะ
Prisoner rescue.
เท่มากเลยแบกไป3 2 1 go
Ridgeback to Hunter 1, exfil point marked.
ทางไหนเมื่อกี้มันยิงทางไหนสไนเอาทางนี้เอาขว้างไปก่อนเลยเอาแฟดไปกินเลย
Extract all prisoners.
Watch it! Got hostiles in the AO! Changing mags!
ค่อยๆย่องค่อยๆย่อง ค่อยๆย่อง นั่งยิงแล้วนั่นพี่ยิงอะไรเนี่ย ไปแล้วไปก่อนแล้วไปก่อนแล้ว จุดยุทธศาสตร์ไม่ดี อย่างเงี้ย เฮ้ยมันเจอยิงข้างในอ่ะ ต้องซุ่มก่อนซุ่มก่อน ซุ่มซุ่ม พร้อมเปลี่ยนแม็ก40 45นัด ค่อยเดินค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินโผล่หัวไปไม่เจอใคร ซูมไว้ซูมไว้ ไม่เจอใคร เฮ้ย โอ้โห เจอสไนหรือปืนอะไร โอ้โหลูกซอง ลูกซองอะไรวะเนี่ยหรือว่ามันเป็นปืนสไน หรือว่าปืนอะไรวะเข้าหัวแตกเลยเมื่อกี้ ตกใจหมดเลย หรือว่าตัวผู้หญิงนี่ไม่มีหมวกกันน็อกไม่ดีละไปเปลี่ยนหมวกดีกว่าไปเปลี่ยนตัวดีกว่า เอาเหลือ2/2ไปชุบเราหน่อย เรานอนตายอยู่ข้างในอ่ะ ถ้าชุบเรามานี่ชนะเลยนะเดี๋ยวพาชนะเลย ชุบเอ้ย ฉีดยา
You're not dead yet.
ฟื้นแล้ว
Try this.
ฟื้นแล้วชุบเพื่อนต่อ บอกแล้วชุบเรามาชนะแน่นอน อยู่ไหนอ่ะ ขอชุบหน่อย จึก ชุบดิชุบไอ้นั่นอ่ะ มันอยู่ไหนวะ บอกแล้วชุบเรามาชนะแน่นอนเป็น
That round's ours.
ไงคุณผู้ชมคุณผู้ดู
Let's win another.
ผมพูดจริงนะครับไม่ได้โม้ <laughs> โอ้ราคาคุยมากเลยยิงจึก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 โอ้โหยิงไม่เข้าเป้าเลย3นัดแรก ไป
Switching sides.
เดี๋ยวเรียกคืนความ ชนะไม่เอาความพ่ายแพ้แล้วกันเตรียม3
Prisoner rescue.
2 1 go
Ridgeback to Hunter 1, prevent the enemy from extracting the prisoners.
เดี๋ยวมัน มาทางนี้แน่เลย เราปีนขึ้นไปดีไหม เราซูมก่อน ยิง เดี๋ยวเจอสไนอีกไม่เอาละ
Switching mags!
เปลี่ยนแม็กซ์สิเฮ้ยมันมาแล้วไปก่อนกระโดด มันยิงไม่ถูก เพิ่มยา
Our UAV is orbiting the area.
ยิงกูใช่ไหม เฮ้ยข้างมันเหลือ3ตัวไปหาข้าดีกว่า ยาจะหมดแล้วเปิด UAV
Requesting recon at my location.
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ข้างหน้าหมดเลย
Orbiting the AO. Recon is online.
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า อยู่ข้างหน้า3ตัวเลยขึ้นไป
Loading!
นั่นไงนั่นไง เฮ้ยโอ้โห ชุบหน่อย มันแม่นกว่า อ๋อมาซูมรอแล้วเมื่อกี้ผมยิงไอ้2ตัวนี่
UAV is being fuel. RTB at this time.
เอา ชุบหน่อยเนี่ย เคลื่อนไม่น่าจะเป็นนะชุบไม่ชุบเลยอ่ะดูแต่ปืนเอาชุบละไอ้
You're back on your feet.
มาแล้ว
Get after them.
อุ้ยเกือบไปแล้ว
Changing mags!
เล่นอย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้มาเนี่ย เฮ้ยมันทำไมไม่ซูมอ่ะ
Friendly cluster mine set.
โผล่มาดิไม่โผล่มาหัวแตกแน่นอน โอ้ยอยู่ในนี้ไม่ได้แล้วภาพกระพริบ
I'm reloading.
มันไม่ยอมออกนะ เดี๋ยวเราอ้อมดีกว่าเราอ้อม ไปฆ่ามันอยู่ข้างบน
1 minute left.
เอ้า อยู่ไหนวะเฮ้ยอยู่นั่น สายฆ่า ตาย
Switching max!
ไปยังไงต่ออยู่ไหนต่อ ไม่มี UAV แล้ว
The enemy is moving a prisoner. Stop them. 30 seconds left.
รออยู่จุดนี้แหละเดี๋ยวมันแบกมาเราก็ยิงมันเลย อ้าวเรียบร้อยได้
The enemy has taken a prisoner.
โอเค
We won that round. Now do it again.
ยังไม่แพ้นะครับยังมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ทุกคนอย่าท้อ ยิงมันยิงมัน จึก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 เฮ้อ เจ็บซวงข้างในอ่ะปืนอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้
Prisoner rescue.
Prisoner Rescue ไป
All hunters, enemy units approaching.
ยังไงดีซ้ายขวาซ้ายขวาไปขวาดีกว่า
Don't let them extract the prisoners.
ซูมเดี๋ยวมันมาแถวนี้แหละเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง เปิด ประตู ซูม ผมนี่ชอบเกาะข้างอย่างนี้นะมันเท่ดีแหละนั่นน่ะ เฮ้ยเสียงอะไรวะเฮ้ยมันมาแล้ว ย่องมาย่องเบามาโอ้ไม่ทันมันจริงๆมันย่องเบามาเนี่ยอะเชอะอะเชอะ ตายเลยโหมันเข้าหัวสองนัดตายเลย Hello my friend ชุบหน่อย ชุบเราหน่อยเอ้ยปืนนี้ เอ้ยทำไมเราไม่ได้ skin ปืนอ่ะเรา pre-order ไปมันได้อะไรบ้างอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะใครรู้ช่วยพิมพ์บอกคอมเมนต์หน่อยนะ
The enemy is moving a prisoner. Stop them.
คอมเมนต์บอกหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลอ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 ยเลยลอยเลยลอยสิทางขวาไปไหนเล่า มันอยู่ทางขวา เฮ้ยมันชุบใครอะชุบกูเหรอ อ้าวไม่ใช่
The enemy has taken a prisoner.
เออแล้วกูตายตรงไหนโอ้โห ย
That round's ours.
โอเค
Let's win another.
มาพอได้พอได้ โอ้โหเก็บสองเอากับปืนกระแทกหัวกระแทกหัวกระแทกหัวแล้วร่วงลงไปนอนกับพื้น
Switching sides.
สวิตซิ่งจบแล้วเหรอ
Prisoner rescue.
อ๋ออันสุดท้ายให้เราไป ช่วยตัวประกันไป
Hunter 1, locate the prisoners and move them to the extraction point.
เตรียมปืนหนึ่งกระบอก เตรียมยิง
Flash!
ไม่เจอใคร
Enemy unit sighted!
ฟรีหนึ่งฟรีหนึ่งทุกคน
I'm reloading!
เขาฟรีนะ เมื่อกี้
With you till the end.
เฮ้ยอยู่ไหนอะอยู่ไหนอะไม่เห็นไม่เห็นจริงๆโอ้ยซุ่มอยู่ข้างบน
Changing mag!
UAV online.
โอ้ยมันซุ่มอยู่เฮ้ยมันโลดสุดท้ายแล้วนี่หว่าชุบหน่อยระวังในป่าอ๋อซุ่มซุ่มอือหือปืนอะไรวะเนี่ยเสียงได้ใจจริงๆโอ้โหเปลี่ยนปืนเทพมากเลยคนนี้น่าจะเป็นงานอยู่เอาวางทุ่นระเบิด
Reloading!
เดี๋ยวเอาทุ่นระเบิดมาเล่นบ้างดีกว่าเอาอุปกรณ์อะไรก็ไม่รู้ฉีดยงฉีดยาตอนนี้ข้างเราเหลือ2ข้างมาเหลือ4
Flash incoming!
แฟดแฟด เอายังไงพี่ไปพี่ชุบใครก็ได้คนนึงอ่ะ ตายเลยเรียบร้อยแพ้ตานี้
Mission compromised.
ได้โชว์เหนือไป อยู่
We're done.
2ช็อตมั้งโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับก็แพ้ไปนะครับตานี้เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมและกดไลค์นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม